Gold Night นะคะวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 10 มิถุนายน พุทธศักราช 2565 ค่ะเมื่อวานนี้เราพูดกันถึงเรื่องของ ECB เยอะมากๆนะคะแล้วท้ายสุดแล้วผลการประชุม ECB ก็ทำให้ทองวิ่งจริงนะคะแล้วก็โดยรวมยิวชนะยูโรจริงๆด้วยนะคะการที่ bond yield มีการปรับตัวสูงขึ้นขานรับดอกเบี้ยขาขึ้นในฝั่งยูโรโซนก็เป็นที่มาสำคัญที่ทำให้ทองคำมีการอ่อนตัวลงมาแล้วก็ test low เมื่อคืนนี้ที่บริเวณ 1,839 ค่ะแต่หลายๆคนอาจจะยังสงสัยนะคะว่าปกติแล้ว ECB มีแนวโน้มที่จะคุมเข้มนโยบายทางการเงินยูโรควรจะแข็งค่าหนุนทองแต่ทำไมทองปรับตัวลดลงนะคะวันนี้เบนจะมาพูดถึงเรื่องนี้อีกครั้งนะคะสรุปรวมกันเลยค่ะเบนขออนุญาตเข้าสไลด์ก่อนเลยนะคะว่าผลการประชุม ECB เกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะโดยรวม ECB มีการคงดอกเบี้ยไว้ตามเดิมในการประชุมรอบนี้นะคะแต่สิ่งหนึ่งที่มีการส่งสัญญาณเอาไว้ก็คือมาตรการการเข้าซื้อสินทรัพย์นะคะตามโครงการ Asset Purchase Program หรือว่า APP เนี่ย ECB บอกว่า APP ของ ECB จะยุติลงในช่วงสิ้นเดือนมิถุนายนนะคะนอกจากนี้ค่ะ ECB ก็บอกอีกนะคะว่าเขายังไม่ทำ QT เหมือนเฟดนะเขาจะใช้เงินที่เรียกได้ว่าเงินต้นที่ได้รับจากโครงการนะคะ PEPP เนี่ยที่ครบกำหนดแล้วเอามา reinvestment ใหม่เพราะฉะนั้น balance sheet ของ ECB ก็ยังอยู่เท่าเดิมนะคะแต่ point สำคัญค่ะก็คือ ECB ระบุชัดเจนเลยค่ะว่า ECB เตรียมที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนกรกฎาคมแล้วก็ชี้มาชัดๆเลยนะคะว่ากรกฎาคม ECB จะขึ้นดอกเบี้ย 25 basis point หรือ 0.25% ค่ะนอกจากนี้ ECB เขาก็มองไปถึงเดือนกันยาด้วยนะคะ ECB เขาบอกอย่างนี้ค่ะเขาบอกว่า ECB ก็เตรียมที่จะขึ้นดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งในเดือนกันยายนนะแต่ว่าการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนกันยาจะมากน้อยแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับอัตราเงินเฟ้อในระยะกลางถ้าหากว่าอัตราเงินเฟ้อในช่วงนั้นเนี่ยยังอยู่ในระดับสูงค่ะหรือว่าเลวร้ายลงนะคะอาจจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ ECB ตัดสินใจขึ้นดอกเบี้ยในระดับที่มากกว่า 0.25% หรือ 25 basis point ได้นะคะเพราะฉะนั้นค่ะเป็นว่าชัดเจนเลยนะคะว่า ECB เนี่ยส่งสัญญาณขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็พร้อมจะขึ้นดอกเบี้ยมากกว่า 25 basis point ถ้าหากว่าเงินเฟ้อยังอยู่ในระดับสูงถือว่าเป็นสัญญาณที่ค่อนข้าง hawkish นะคะเป็นสัญญาณการคุมเข้มนโยบายทางการเงินในแง่ของดอกเบี้ยที่ชัดเจนมากๆนะคะแล้วถ้าหากว่า ECB มีการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนกรกฎาคมก็จะเป็นการขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกนับตั้งแต่ปี 2011 เลยนะคะดอกเบี้ยที่มีแนวโน้มจะปรับตัวสูงขึ้นของ ECB ในปีนี้เนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญค่ะที่ควรจะหนุนยูโรให้แข็งค่าใช่ไหมคะแต่อย่าลืมนะคะว่าผลการประชุม ECB ไม่ได้เอฟเฟกแค่ในแง่ของสกุลเงินหรือว่ายูโรเท่านั้นค่ะแต่เอฟเฟกโดยตรงกับตลาดพันธบัตรหรือว่าตลาดบอนด์นะคะแล้วก็ส่งผลทำให้ before การประชุม ECB กับ after การประชุม ECB ค่ะ อัตราผลตอบแทนพันธบัตรของในฝั่งยุโรปเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงชัดเจนค่ะ เมื่อวานนี้เบนเอากราฟนี้มาให้ดูนะคะ แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเบนเอาฝั่งซ้ายมาให้ดูเป็นฝั่ง before ค่ะว่าตัวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐของเยอรมนีอายุ 2 ปีเนี่ยก่อน ECB ประชุมเนี่ยเขาอยู่ที่ประมาณ 0.69% ซึ่งก็ถือว่าพุ่งขึ้นมาเยอะแล้ว รับการคาดการณ์ว่า ECB จะขึ้นดอกเบี้ยในปีนี้นะคะ ในขณะเดียวกันค่ะ bond yield 10 ปีเนี่ยก็พุ่งสูงแต่ 1.368 ซึ่งเป็นระดับสูงสุดในรอบ2ในเรียกได้ว่านับตั้งแต่ปี 2014 เช่นเดียวกัน ขานรับแนวโน้มที่ ECB จะขึ้นดอกเบี้ยค่ะ นี่คือ before หรือว่าก่อนการประชุม ECB เมื่อวานนี้นะคะแต่พอหลังการประชุมค่ะจะเห็นได้ว่าแนวโน้มที่ ECB มีโอกาสขึ้นดอกเบี้ย 25 basis point ในเดือนกรกฎาคม แล้วก็อาจจะขึ้นดอกเบี้ยมากกว่า 25 basis point ในเดือนกันยาเนี่ยก็ทำให้อัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลของในฝั่งยุโรปนะคะเรียกได้ว่าทุกประเทศทุกช่วงอายุเลยค่ะพุ่งขึ้นแรงมากค่ะจาก 2 ปีของเยอรมนีที่ 0.69 มาเป็น 0.83% นะคะตัว bond yield 10 ปีของเยอรมนีจาก 1.368% ในช่วงก่อนการประชุม ECB ก็ขึ้นมาแตะ 1.47% ค่ะ เพราะฉะนั้นยิวหรืออัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่ปรับตัวสูงขึ้น เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่ไม่ได้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยนั่นเองนะคะ นี่คือที่มาที่ทำให้ทองคำเนี่ยมีการปรับตัวลดลงหลังจากการประชุม ECB ออกมานะคะ แต่จุดหนึ่งค่ะที่ทำให้ทองลงเนี่ยต้องบอกก่อนว่า ช่วงต้นยูโรดีดไปก่อนค่ะ แต่ใครดูกราฟยูโรเห็นได้ชัดเลยนะคะว่ายูโรพุ่งขึ้นไปก่อนหลังจากที่มีการเปิดเผยมติการประชุมช่วง 6:45 หลังจากนั้นยูโรเนี่ยเรียกได้ว่าทิ้งดิ่งเลยนะคะ ร่วงลงแรงมากๆนะคะ หลายคนจะสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมนะคะ ดอกเบี้ยก็เป็นขาขึ้น ยิวก็พุ่ง ทำไมยูโรอ่อน วันนี้เบนก็เลยจะมาพูดถึงค่ะว่าทำไมยูโรอ่อนนะคะ ต้องบอกก่อนว่า ECB เขามีการเปิดเผยคาดการณ์เศรษฐกิจในรอบนี้ด้วยค่ะ มีการคาดการณ์ถึง GDP นะคะ มีการคาดการณ์ถึงอัตราเงินเฟ้อ ที่น่าสนใจคือ ECB เขาคาดการณ์นะคะว่า GDP ของปี 2022 ของปี 2023 น่าจะลดลงจากการประมาณการก่อนหน้าค่ะ ในช่วงก่อนหน้านี้นะคะ ในเดือนมีนาคมเนี่ย ECB คาดการณ์ว่าปีนี้ ยูโรโซนน่าจะขยายตัว 3.7% แล้วก็ขยายตัว 2.8% ในปีหน้าค่ะ รอบนี้ค่ะ ECB มองว่าปีนี้เศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนน่าจะขยายตัวแค่ 2.8% ก่อนที่ปีหน้าจะลดลงเหลือ 2.1% ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นการประมาณการเศรษฐกิจที่แย่ลงนะคะ เลวร้ายลงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัจจัยนี้เองก็เลยเป็นปัจจัยส่วนหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนวิตกเกี่ยวกับเศรษฐกิจ ไม่ใช่แค่ GDP ที่ลดลงค่ะ ECB กลับเพิ่มคาดการณ์อัตราเงินเฟ้อด้วยนะคะ Inflation ปี 2022 เนี่ยจากเดิม ECB บอกว่าน่าจะอยู่แค่ประมาณ 5.1% ตอนนี้คาดว่าจะเพิ่มขึ้นแต่ 6.8% แล้วในปีนี้ ก่อนที่จะชะลอตัวลงมาบ้างในปี 2023 ค่ะ แต่ว่าก็เยอะกว่าการคาดการณ์ก่อนหน้าเช่นเดียวกันนะคะ คาดการณ์ว่าปีหน้าหรือปี 2023 เนี่ยอัตราเงินเฟ้อชะลอตัวลง แต่ว่าก็ยังแตะประมาณ 3.5% ซึ่งก็ยังอยู่เหนือเป้าหมายของ ECB เช่นเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นพอนักทุนมีการปรับตัวรับผลการประชุมค่ะ ก็เกิดความวิตกค่ะเกี่ยวกับเศรษฐกิจในฝั่งยูโรโซนว่าอาจจะชะลอตัวลง วิตกเกี่ยวกับเงินเฟ้อในฝั่งยูโรโซนที่ยังพุ่งขึ้นนะคะ ปัจจัยนี้เองก็เลยทำให้ยูโรมีการร่วงลงมาจากความวิตกเกี่ยวกับเศรษฐกิจนั่นเองนะคะ นี่คือที่มาสำคัญค่ะ พอยิวพุ่งนะคะแล้วท้ายที่สุดแล้วยูโรร่วง ก็เลยเป็นปัจจัยสำคัญที่กดดันทองณขณะนี้นะคะ นี่คือที่มาที่ไปเมื่อคืนนี้ ถามว่าวันนี้มีอะไรที่ต้องติดตามค่ะ คีย์หลักวันนี้สำคัญยิ่งกว่าเมื่อวานอีกนะคะ เพราะว่าวันนี้จะเป็นการเปิดเผยตัวเลขดัชนีราคาผู้บริโภคหรือตัว CPI ค่ะ ซึ่ง CPI เป็นดัชนีที่วัดเงินเฟ้อในฝั่งของสหรัฐนะคะ เป็น CPI ประจำเดือนพฤษภาคมค่ะ มีการคาดการณ์ว่า CPI ทั่วไปจะเพิ่มขึ้น 0.7% เมื่อเทียบรายเดือนนะคะ แล้วก็น่าจะเพิ่มขึ้นราวๆ 8.3% เมื่อเทียบรายปีค่ะ ตัวเลขนี้สำคัญยังไง เพราะว่าตัวเลขเงินเฟ้อค่ะ เป็นปัจจัยหลักเป็นเป้าหมายหลักเลยของเฟดนะคะในการต่อสู้นะคะเพื่อที่จะทำยังไงก็ได้ให้เงินเฟ้อลดลงนะคะ ถ้าหากว่าเงินเฟ้อในช่วงทุ่มครึ่งที่เปิดเผยออกมาดีกว่าคาด หรือว่าพุ่งขึ้นมากกว่าที่ตลาดประเมินไว้ค่ะ จะสะท้อนให้เห็นเงินเฟ้อว่ายังอยู่ในระดับสูงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตลาดจะยิ่งคาดการณ์ค่ะว่าเฟดจะเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ยอย่างแข็งกร้าวต่อไปในปีนี้เพื่อสกัดเงินเฟ้อนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้เองถ้าตัวเลขดีเกินคาดระวังทองลงนะคะ กลับกันถ้าหากว่าตัวเลขเงินเฟ้อออกมาแย่กว่าคาดนะคะ มันก็จะสะท้อนให้เห็นว่าเงินเฟ้อของสหรัฐอาจจะผ่านพ้นจุดพีคไปแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเงินเฟ้อปรับตัวลดลงเรื่อยๆ ความแข็งกร้าวหรือความ aggressive ของเฟดในช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้อาจจะลดน้อยถอยลงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าตัวเลขออกมาแย่เกินคาด ก็อาจจะทำให้ทองคำมีการฟื้นตัวขึ้นได้ เพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้ทุ่มครึ่งสำคัญมากๆ แล้วก็อาจจะเป็นคีย์หลักที่ทำให้ทองคำค่ะ อาจจะหลุดกรอบล่างนะคะ หรืออาจจะดีดตัวขึ้นทดสอบกรอบบนได้นะคะ คืนนี้มีโอกาสผันผวนทุ่มครึ่งวันนี้นะคะ ทีนี้ค่ะไปดูกราฟกันดีกว่านะคะว่า เทคนิคทองคำเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็นขออนุญาตมาดูกราฟ เป็นใช้กราฟจาก Trading View เช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นเปิดกราฟ Time Frame 1 ชั่วโมงนะคะ ให้เห็นว่าทิศทางทองเป็นอย่างไร ซึ่งจะเห็นได้ว่าทองยังไม่ไปไหนค่ะ ยังอยู่ในกรอบนะคะ trading ในกรอบเรื่อยๆเลยนะคะ ช่วง 2 สัปดาห์นี้เป็น 2 สัปดาห์ที่ค่อนข้างอึดอัดหน่อย เพราะว่าทองคำเขามีกรอบล่างอยู่บริเวณ 1,837 ถึง 1,828 ค่ะ กรอบบนของทองคำค่ะ ก็จะอยู่ในโซนประมาณ 1,870 ถึง 1873 นี่คือกรอบการเคลื่อนไหวของทองคำเมื่อ 2 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเรียกได้ว่าอยู่ในกรอบนี้มานานแล้ว แล้วตอนนี้ทองคำค่ะก็อยู่กึ่งกลางของกรอบพอดีนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นจุดที่จะดีดตัวขึ้นทดสอบกรอบบนก็ได้ หรือจะร่วงลงนะคะ ทดสอบกรอบล่างก็ได้ และแน่นอนค่ะ การ break out แนวรับสำคัญ break out กรอบด้านล่างหรือกรอบด้านบนนะคะ ที่เป็นสีแดงอันนี้นะคะ ก็จะทำให้ direction หรือว่าทิศทางทองคำเนี่ยชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้ค่ะด้วยความที่ขึ้นอยู่กับตัวเลขล้วนๆนะคะว่าทองคำเขาจะไปทางไหน เพราะฉะนั้นเบนก็ทำ trajectory ให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็วัดแนวรับแนวต้านสำคัญ เช่นเดิมค่ะ ว่าทองคำมีโอกาสไปทิศทางไหนบ้างนะคะ เบื้องต้นค่ะเบนมองว่า หลังจากที่เมื่อวานเราคุยกันนะคะว่าเมื่อวานนี้ถ้าหลุด 1848 เนี่ยความน่าซื้อมันจะน้อยลงแล้วนะคะ เพราะว่า โดยรวมทรงมันจะกลับมาเป็นลบมากยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นการหลุด 1848สำหรับเบนเมื่อวานเนี่ย ก็แนะนำชะลอซื้อออกไปก่อน ซึ่งแน่นอนค่ะเขาก็เลยร่วงลงมาทดสอบแนวรับนะคะ วันนี้เบนประเมินแนวรับก่อนจะถึงแนวรับสำคัญบริเวณ 1828 1830 เนี่ยอยู่ที่ในโซนประมาณ 1,830 ปลายๆค่ะ โซนที่ว่านั้นก็คือ 1839 ก็คือ low เมื่อคืนนะคะ แล้วก็ 1837 ซึ่งเป็น low ของทองคำเมื่อวันที่ 7 ที่ผ่านมานะคะ เพราะฉะนั้นโซน 1837 1839 ถ้าเขายังเอาอยู่ค่ะ ทองคำยังมีโอกาสดีดตัวขึ้นอย่างน้อยๆอีก 1 ขานะคะ แล้วก็ไปวัดกันที่แนวต้านนะคะ ว่าเขาจะดีดตัวขึ้นเพื่อลงต่อหรือจะไปเลยนะคะ แต่ถ้าหลุด 1837 1839 ค่ะเบนมองว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเขาจะต้องลงมา test กรอบแนวรับสำคัญนะคะ ซึ่งจะอยู่ในโซนประมาณ 1,830 ถึง 1,828 ค่ะ โซนนี้เนี่ยคืออะไรนะคะ โซนนี้เป็น low ของทองคำเมื่อวันที่ 1 ที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ 1830 เป็น Fibo expansion ที่ 100% จากการวัดนะคะ ชุดที่ปรับตัวลงจาก 1,859 นะคะ อันนี้คร่าวๆก่อนนะคะ กลับกันถ้าหากว่าดีดตัวขึ้นผ่านแนวต้านแรกนะคะ เขาก็จะมีโอกาสเป็น trajectory สีเขียวนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูกันแต่ละ trajectory กันดีกว่านะคะเบนขออนุญาตเริ่มต้นในทิศทางที่ว่า 1 นะคะ ถ้าทองคำสามารถยืนอยู่เหนือประมาณ 1837 ถึง 1839 ได้นะคะ เขาจะไปไหนนะคะ ถ้ายืน 1837 1839 ได้เป็นมองว่าทองมีโอกาสดีดตัวขึ้นอีก 1 ขานะคะ แล้ววันนี้ค่ะ ดีดตัวขึ้นอีก 1 ขา ใครที่ขายไม่ทันก็ต้องลุ้นนะคะ ให้ 3739 เนี่ยเอาอยู่นะคะ ดีดตัวขึ้นอีกขามาวัดแนวต้านกันนะคะ วิธีการวัดแนวต้านของเบนเนี่ย นอกจากจะใช้ Fibo Retracement นะคะ ที่วัดจาก 1,874 ลงมาหา 1,836 ได้แล้วเนี่ย ก็จะใช้ Fibo Expansion เป็นหลักค่ะ เบนจะวัดเฉพาะชุดที่ดีดจาก low เมื่อคืนนะคะ คลิก 1 ที่ low เมื่อคืน คลิก 2 ที่ high ของเมื่อคืน แล้วก็คลิก 3 ที่ low ปัจจุบันนะคะ ถ้าหากว่า low ปัจจุบันไม่มีต่ำกว่า 1839 ค่ะ ต้านแรกซึ่งเป็น Fibo Expansion ที่ 100% จะอยู่แถวๆ 1853 นะคะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ 1852.4 ซึ่งเป็นก็ขอตีขลุมไปเป็น 1853 เลยละกันนะคะ และถ้าผ่านโซนนี้นะคะ 1853 1850 เป็นเพิ่ม 1850 มาในคลัสเตอร์นี้ด้วยเพราะว่า 1850 เป็น high เดิมของทองคำเมื่อคืนนี้นะคะ ในกรณีที่ผ่าน 1850 1853 เขาจะเป็น trajectory สีเขียวค่ะ ก็คือดีดตัวขึ้นต่อโดยมีแนวต้านถัดไป ซึ่งเป็น Fibo expansion ที่ 161.8% จะราวๆ1859 ค่ะ และเผอิญ 1859 ก็เป็น high เดิมของทองคำในช่วงวันที่ 8 ด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ ใครรอขายนะคะลุ้นให้ยืนลุ้นให้ตอนนี้เนี่ยค่ะยืน 1839 ให้ได้นะคะ อาจจะมีดีดตัวขึ้นอีก 1 ขานะคะ ไปรอดูถ้าไม่ผ่าน 1850 1853 เป็นมองว่าจุดนั้นคือจุดทยอยขายนะคะ ผ่าน 53 ถือต่อค่ะ ไปรอดู 1859 นะคะ นี่คือฝั่งบนค่ะ แต่ว่าโดยรวมแล้วค่ะ ถ้าหากว่าดีดตัวขึ้นไปไม่ผ่าน 5350 ค่ะ จะมีโอกาสที่เขาจะเป็นการดีดตัวแค่เป็น upside corrective A B C นะคะ แล้วก็ลงต่อค่ะ ซึ่งจะกลายเป็น trajectory สีส้มนะคะ การลงต่อของทองคำค่ะ จะลงจริงเนี่ยเขาต้องหลุดเนี่ยค่ะ 1839 1837 แล้ว 1 นะคะ confirm การลงต่อด้วยการหลุด 1828 1830 นะคะ ถ้าหลุดจุดนี้ไม่ต้องรีบซื้อนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าคนมีสถานะอยู่เยอะๆเนี่ย การหลุด 1828 อาจจะ stop loss ออกไปบางส่วนก็ได้นะคะ เพราะว่าแนวรับถัดไปที่วัดได้เนี่ยจะอยู่ในโซนเดิมค่ะ 1818 1820 นะคะ แล้วก็อย่างลึกอาจจะลงไปถึงประมาณ 1797 ถึง 1806 เลยนะคะ เพราะฉะนั้น 1828 คือจุด stop loss ฝั่งซื้อนะคะกับการค่ะถ้าหากว่าย่อลงมาต่อให้หลุด 3739 ลงมาเนี่ยเบนก็แนะนำว่าควรจะชะลอซื้อออกไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะเป็น unconfirm เพราะว่าน้องจะลงก่อนนะคะ อย่างน้อยๆเนี่ยลงมา retest แถวๆ1828 1830 ก่อนนะคะ ไม่หลุดก็ดีดได้ แต่อาจจะดีดขึ้นเพื่อลงต่อนะคะ แต่ว่าถ้าหลุด 28 อย่างที่เป็นเรียนค่ะ ลงต่อนะคะ หลุด 1828 เนี่ยอย่างน้อยๆลงมา 1820 1818 อย่างที่เป็นเรียนไปนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหลุด 3028 ชะลอการซื้อออกไปก่อน stop loss ออกไปก่อนนะคะ นี่คือ trajectory ของทองคำวันนี้ เชื่อได้ว่าน่าจะมีการทะลุกรอบด้านใดด้านหนึ่งค่ะ ถ้าหากว่าตัวเลข CPI เนี่ยออกมาแย่เกินคาดก็มีโอกาสที่ทองคำค่ะ เขาจะมีการดีดผ่านโซนนี้นะคะ ขึ้นไป test อย่างน้อยๆ คือ 1859 กลับกันถ้าหากว่าตัวเลข CPI ออกมาแย่เกินคาดนะคะ เป็นเชื่อว่าแนว 3739 อาจจะเอาไม่อยู่นะคะ แล้วก็มาดูอีกทีว่า 2830 เอาอยู่ไหมโซนนี้เนี่ยถ้าไม่อยู่ก็มีโอกาสดีดกลับได้นะคะ แต่ถ้าหลุด 28 อย่างที่เป็นเรียนค่ะ ปรับฐานต่อนะคะ มีโอกาสปรับตัวลงจุดนี้เป็นจุด stop loss ฝั่งซื้อนะคะ หรืออีกจุดหนึ่งนะคะ เราอาจจะรอดู oscillator ก็ได้นะคะ ณ ขณะนี้เนี่ยถ้าดู RSI ใน time frame 1 ชั่วโมง ก็จะเห็นว่า ตัว RSI ยังอยู่ต่ำกว่า midline ที่ 50 ก็แสดงให้เห็นว่าฝั่งขายยัง control ตลาดนะคะ นักลงทุนอาจจะรอดูนิดนึง ไว้ถ้าทองคำมี lower low แล้ว RSI ไม่ลงตามเกิดสัญญาณเป็น bullish divergence อย่างเงี้ยค่ะ เราค่อยเข้าซื้อก็ถือว่าเป็นสัญญาณยืนยันที่อาจจะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่คือตัวทองคำค่ะเป็นขอแวบไปดูบาทนิดนึงค่ะ บาทอ่อนมากๆนะคะ อ่อนต่อเนื่องมาจากเมื่อวานนี้ ส่วนหนึ่งอ่อนด้วยเทคนิคของบาทเองด้วย แล้วก็การที่ดอลลาร์แข็งค่านะคะก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้บาทเนี่ยอ่อนต่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งค่ะ การที่บาททะลุ 34.55 เนี่ยจะเห็นได้ว่าเนี่ยค่ะแท่งยาวมากเลยนะคะ หลังจากผ่าน 34.55 34.57 ค่ะ โดยรวมบาทตอนนี้จะมีแนวต้านถัดไปค่ะ อยู่บริเวณ 34.81 ถึง 34.85 นะคะ ส่วนแนวรับบาทค่ะก็จะเป็นโซนแนวต้านที่เขา ผ่านไปนะคะ แนวต้านที่ทะลุไปก็จะกลายเป็นแนวรับนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวรับบาทค่ะเป็นมองแถวๆประมาณ 34.70 ถึง 34.68 นะคะ แล้วก็อีกแนวหนึ่งจะอยู่แถวๆประมาณ 34.58 34.61 ส่วนแนวรับสำคัญของบาทค่ะเป็นให้น้ำหนักแถวๆประมาณ 3455 นะคะ แล้วก็รับสำคัญยังอยู่ที่เดิมค่ะ 3433 3438 นะคะ โดยรวมถ้าหากว่าการพักตัวของบาทตราบใดที่ยังยืนประมาณ 3445 3455 เนี่ย อาจจะเป็นการพักตัวเพื่อดีดตัวขึ้นต่อ โดยมี target ของบาทณขณะนี้คือ high เดิมของเขาค่ะ high เดิมของเขาในเดือนในวันที่ 16 นะคะ เดือนที่แล้วเนี่ยอยู่แถวๆประมาณ 34.85 นะคะ ผ่านได้บาทก็จะอ่อนค่าต่อค่ะ ต้านถัดไปเนี่ยตีได้แถวๆประมาณ 34.92 นะคะแล้วก็นู่นเลยค่ะประมาณ 35 บวกๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมารอดูไปด้วยกันว่าบาทจะเป็นรูปแบบไหนนะคะ ยังนับยากนะคะ แต่ว่าโดยรวมค่ะ บาทขึ้นมาค่อนข้างเยอะแล้วนะคะ อยู่ในภาวะ overbought แล้วนะคะ แอบมี bearish divergence ใน time frame 1 ชั่วโมงด้วยนะคะ4 ชั่วโมงมีไหม4 ชั่วโมงยังไม่มีนะคะ ก็อาจจะมี hidden บ้างนะคะ แต่ว่าโดยรวมค่ะ บาทก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยรอดูระมัดระวังทั้งการลงทุนทองคำแล้วก็ดูบาทควบคู่ไปกันด้วยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะเบนมองว่าคืนนี้ CPI ทุ่มครึ่งนะคะ เบนอยากเปิดอันนี้ให้ดูค่ะ เป็น CME Fed Watch 2 ค่ะว่าตอนนี้เนี่ยเขาคาดการณ์ความเคลื่อนไหวของเฟดอย่างไรบ้างนะคะเบนมองว่าการประชุมเดือนมิถุนาหรือการประชุมสัปดาห์หน้ารวมถึงการประชุมเดือนกรกฎาเนี่ยเป็นอันแน่ชัดค่ะว่าตลาดคาดการณ์ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ยครั้งละ 50 basis point แน่ๆนะคะ แต่สิ่งที่ยังไม่แน่ใจคือการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนกันยายนนะคะ ว่าจะขึ้นดอกเบี้ยแค่ 25 basis point หรือว่า 50 basis point เป็นเชื่อว่าการเปิดเผยตัวเลข CPI คืนนี้ น่าจะเอฟเฟกต่อการคาดการณ์ของตลาดในเดือนกันยาอย่างมีนัยสำคัญนะคะ เอาเป็นว่าถ้าตลาดยิ่งเพิ่มการคาดการณ์ว่าเฟดจะขึ้นดอกเบี้ย 50 basis point นะคะในช่องนี้ถ้าหากว่า probability หรือว่าความเป็นไปได้เนี่ยมันสูงกว่าเดิมสูงกว่า 63.5% เนี่ยถือว่าเป็นปัจจัยที่อาจจะกดดันทอง กลับกันถ้าหากว่าหลัง CPI คืนนี้ค่ะ เปอร์เซ็นต์ probability ที่เฟดจะขึ้นดอกเบี้ย 25 basis point เนี่ยจาก 22.7%เพิ่มขึ้นกว่าเดิม แสดงว่าตลาดคาดการณ์ว่าเฟดจะ hawkish น้อยกว่าเดิมก็จะเป็นปัจจัยหนุนทองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครสนใจเรื่องของเฟดก็สามารถเข้าไปดูโอกาสที่นักลงทุนเขา price in เกี่ยวกับการขยับดอกเบี้ยเฟดได้ค่ะใน CME Fed Watch 2 นะคะ โอเคค่ะเป็นน่าจะครบถ้วนแล้วนะคะ ก่อนจะลากันไปเป็นขอฝากโปรโมชั่นของ YLG Futures ค่ะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นลดค่าคอมมิชชั่น 80%ทุก Product ในตลาด TFEX นะคะ แล้วก็ใครสนใจเทรดในสัญญา Futures ต่างประเทศค่ะ ก็สามารถมาเปิดพอร์ตลงทุนกับ YLG Futures ได้ เพราะว่าเราร่วมมือกับตลาด CME Group ตลาดอนุพันธ์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะคะ เรียกว่าเพิ่มทางเลือกให้กับนักลงทุนไทยไปเทรดสัญญา Futures ต่างประเทศค่ะ หรือใครนะคะสนใจซื้อทองคำแท่งค่ะ ก็ YLG Bullion International นะคะ ตอนนี้เรามีโปรลดค่าหลักประกันด้วยนะคะ จากเดิมวาง 100,000 ซื้อขายทองคำ 99.99 ได้ 1 กิโล 96.5 ได้ 60 บาททอง ตอนนี้เราลดลงครึ่งหนึ่งเลยค่ะ วางแค่ 50,000 ก็ซื้อ 99.99 ได้ 1 กิโล 96.5 ได้ 60 บาททองแล้วนะคะ รวมถึงใครสนใจเทรดในออมทองนะคะ ก็ www.ylggoldsaving.com ค่ะ เริ่มต้นออมได้แค่ 100 บาทเท่านั้น เลือกออมได้ทั้งรายวันทั้งรายเดือน ออมได้ในราคาเรียลไทม์ด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเป็นขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ วันนี้ทุ่มครึ่งมาลุ้น CPI ไปด้วยกันนะคะ ก่อนที่สัปดาห์หน้าเราจะต้องมาเตรียมพร้อมรับมือกับเฟดในช่วงกลางสัปดาห์ด้วยค่ะ ลงทุนด้วยความระมัดระวังรักษาสุขภาพเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ